เกมมันยากเกินไปเหรอ ดู tutorial ก่อนแล้วกัน These are the end time นี่คือจุดจบของโลกมนุษย์เหรอ There was no hope of survival ความหวังที่จะเอาตัวรอดนั้นไม่มีอีกต่อไปแล้ว This is how you die นี่แหละ คือเวลาตายของคุณแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Project Zomboid อีกไม่นานนี้คุณจะตายอย่างสยดสยอง What the fuck จะไม่มีใครร้องไห้ให้กับการตายของคุณ คุณจะถูกลืมไปอย่างรวดเร็ว แล้วทุกอย่างก็จะสูญเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาต่อสู้ให้ถึงที่สุดกันเถอะ กด Space เพื่อ continue อย่างแรกเลย คุณสามารถซูมโดยใช้ scroll mouse ได้เหรอ หรือไม่ก็ใช้บวกกับลบอ่าโอเค ต่อมามาดูที่ข้อมูลตัวละครของคุณด้านซ้ายบน Click on the flashing heart over on the left อ่าเขาให้กดตรงนี้ อ๋อ อันนี้คือสถานะของร่างกายของเรา มีรอยขีดข่วน มีรอยกัด มีเลือดไหลหรือเปล่า แขนหักขาหักหรือเปล่า ดูตรงนี้ได้หมด ถ้าสมมุติว่าเอาเมาส์เลื่อนมาที่ข้างบนเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็น loot panel โผล่ขึ้นมา ก็คือเป็นหน้าต่างโชว์ขึ้นมาว่ามันมีไอเทมอะไรที่เราสามารถเก็บขึ้นมาได้นะครับ โดยการกด double click มีหนูที่ตายไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าเอาหนูที่ตายไปแล้วขึ้นมากินเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอะไรไหมเนี่ยทำให้ความหิวลดลงสี่หน่วย แต่ว่าความเบื่อเพิ่มขึ้นยี่สิบแล้วก็ความเศร้าเพิ่มขึ้นห้าสิบแล้วก็บอกว่าอันตรายอันนี้มันยังไม่ถูกทำให้สุก คือกินหนูเน่าๆมันจะเบื่อด้วยเหรอ <laughs> ทำให้เศร้าเนี่ยผมพอเข้าใจแต่มันเบื่อด้วยนี่แปลกๆนะ เก็บหนูตายขึ้นมาก่อน ต่อมาเขาบอกว่า เห็นในที่มันกระพริบกระพริบทางขวานี่ไหมมันหมายความว่าตัวละครของเรากำลังหิวอยู่ ให้เราทำการคลิกขวาที่หนูตายในช่องเก็บของของเรา เพื่อที่จะหยิบมันขึ้นมากิน คลิกขวาแล้วก็กินอ่ะ กินทั้งหมดเลย หรือว่ากินแค่ครึ่งหนึ่งหรือกินแค่หนึ่งส่วนสี่ กินแค่หนึ่งส่วนสี่ก็แล้วกันกินหนูตาย โอ้โหเลือดติดเสื้อ กินให้หมดเลย เราไม่มีเวลา <laughs> ที่จะกินทิ้งกินขว้างเอาโอเค กินไม่ให้หมดเลยอ่าชีดบัวกินหนูตาย เตรียมพร้อมแล้ว เขาบอกว่าพร้อมแล้วแล้วก็เดินไปที่ประตู จงจำไว้ว่าคุณสามารถกดตัว C เพื่อที่จะย่องทำให้มันไม่มีเสียงได้ เดินมาที่ fence ตรงนี้ ถ้าคุณมีความสามารถมากพอแล้วก็ยังมีแรงอยู่เนี่ยคุณสามารถปีน กำแพงสูงได้ ซึ่ง โดยไปปีนโดยการกดตัว E อะ แล้วก็ Oh shit ซอมบี้มันเห็นเราแล้ว อุ้ยนัดเดียวแตกสองแล้วว่ะ They are all dead so sad never mind soon you all be back together บอกว่าพวกเขาตายหมดแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะไปเจอพวกเขาแล้ว ตอนเนี้ยซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ในป่ามันได้ยินเสียง shotgun หมดแล้วมันกำลังวิ่งมาหาคุณกดตัว E เพื่อทำการ ปีนกำแพงอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะพวกมันใกล้เข้ามาแล้ว คุณรู้นะว่าต้องทำยังไงกดชิปเพื่อวิ่งไปเอาล่ะคำแนะนำสุดท้ายถ้าสมมุติว่าคุณโดนซอมบี้กัดเมื่อไหร่แล้วก็ ให้ทำการกดตัว Q คุณจะทำการกินยาเพื่อจะป้องกัน พิษจากซอมบี้เหรอกดตัว Q อ๋อเปล่าผมพูดเล่นน่ะจริงๆการกดตัว Q มันเป็นการตะโกนมันไม่มียาอะไรทั้งนั้นน่ะ What the fuck เราอยู่ในสถานะ panic แล้ว เรา panic แล้ว ความแม่นยำจะลดลงเหรอ อยู่ในนี้ซอมบี้มันไม่มาใช่ไหม เออ fuck ไอ แพนด้าแดงหัวควาย อะ Run bitch ผมใส่มีดยังไงเนี่ยผมใส่มีดยังไงผมคลิกขวาถือมีดไม่ได้กระสุนหมดแล้วเหรอ กระสุนหมดแล้ว reload ยังไงอะผมถือมีดไง โอ้โหกด space เพื่อกระทืบมันได้เหรอ Get out the way bitch อ้า คุณตายแล้วถ้าสมมุติว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง เพื่อจะเปิดหน้าจอคู่มือการเอาตัวรอด Shit
ศรีธนญชัย
มาพี่พี่จบแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่รอแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมผมเอ่อ
สีผิวออกเป็นสีคล้ำ ขนนกแบบแน่น ๆ เลย ผมแพ้ชี้ขาด ถ้าแต่ผมดู stream พี่กิฟต์เมื่อคืนดูจนจบผมรู้สึกผมชอบ production ช่องพี่มากเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยจบจบ stream อย่างเท่คนเหี้ยลง stream อย่างเท่งง
เฮ้ยเปิดไม่ได้ประตูประตู
ไอ้สัสคนตีนหัวอืมดูถูกครูพละมากเกินไปแล้วไอ้สัตว์
ใครมันทำเสียงดังข้างๆบ้านเพชรวะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
เราเราเราอยู่ใกล้บ้านกันไหมเนี่ยสรุป
หนูอยู่ในร้านขายยา
เกมดูน่าสนุกจัง
ชิบหายแล้ว ถ้าพี่จะถ้าพี่ต้องการยาบ้างพี่พี่บาดเจ็บพี่โดนกัด
พี่กิฟต์ส่งส่งเกมให้ผมยังนะพี่
เฮ้ยพี่ ตอนนี้ซอมบี้มันเอาหัวมาโขกวงกงที่ของแพทแล้ว
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบออกจากบ้านรีบออกจากบ้าน
เกมให้แทน
เหรอ
เปิดประตูไม่ได้เหรอ
บาดเจ็บ
เปิดทางหน้าต่าง
อะไรวะ
พี่กิฟซื้อเกมให้มึง
โอ้พี่โอ้
ทำไม
เคยพ่อเคยสอนไว้ว่า
ทำไมกูไม่สมควรได้รับเหรอ
ฟ้าทลายโจร
คนได้รับด้วย
พี่เราไปบ้านไหนอะ
หนึ่งโซ่หนึ่งพี่ไม่รู้เหมือนกันเลยคือ
ไม่รู้แล้วผ้าเช็ดตัว
ไหนวะ เฮ้ย
ผ้าเช็ดตัว
มีซอมบี้
หลักเอาหยิบครึ่งนึง
ใครฆ่าซอมบี้ไปอ่ะ
พี่พี่
มาแล้วพี่มาแล้ว
ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่เจอมีดปัด ปัดปัดอาหารอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
มันไม่มีความหวังแล้วพวกเราจะตายพวกเราจะตายกันหมด
ผมบาดเจ็บอ๋อ
ไม่เจอเราแล้ววะ
โอ้ ดีขึ้นเปลี่ยนใส่อาวุธแล้ว
อุ้ยทำไมมีเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ด้วย
รู้สึกเจ็บดูเหมือนร่างกายเกิดถึงความผิดปกติโอเคแป๊บนึงนะ
ใช่ไหมพี่เลือดออกว่ะ
เฮ้ยมีซอมบี้มีซอมบี้ไอ้เจ็บ fuck อะ
อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะเขาอยู่ไหนกันผมแชร์ภาพ
โอ้ยโดนซอมบี้กัดไปสามทีแล้ว
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนอะไรเลยเหรอวะ
หนูกำลังจะตุย
แป๊บนึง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 เราเราเรามาเจอกันเราเราต้องมาเจอกันที่ถนนพี่เราต้องมาเจอกันที่ถนน
กัดหนูอร่อยเลยพี่หนูแตก
ถนนถนนตรงไหนอะ
แม่งเอ้ยเลือดไหลแล้วทำไงดี
What the fuck
เอ้ยแขนขวาเลือดไหลท้องเลือดไหลคอเลือดไหลช่วยด้วยเลือดลดเต็มเลย
ริเวอร์ไซด์
เก่งเจ๋งเหรอไอ้สัตว์เก่งเก่งเจ๋งเก่ง
ไม่หนูจะไม่ยอมแพ้ต่อการเป็น
ผมด้วย ใครอยู่ไหนบ้าง
ทำเสียงรถเสียงดัง
อ้าผมตายแล้วผมตายช่วยด้วยยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
เลือดกูไหลแต่มันไม่รู้จะ
พระเจ้าพระเจ้า ช่วยด้วยผมเป็นแค่ครูพละอ๋อ
แม่มึงทำอะไรกูเดินเดินถางหญ้าอย่างนี้นะ
ไปเข้าน้ำแล้ว
ได้ได้
โอเค
ไอ้เราไปเจอที่อาคารม่วงไหน มึงยังไม่เห็นใช่ไหมอาคารม่วงอยู่ไหน
เฮ้ย
อาคารม่วงไหนวะ
ตามมาตามมาตามมาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ผมบอกไว้ก่อนเลยวิศวะผมไม่สามารถวิ่งได้ครับผม
สาม
ผมตัวหนักมากเลยข้างในผมมีเบียร์อยู่หลายขวด
สี่
ผมยอมตายได้เพื่อเบียร์ ผมทิ้งไว้ไม่ได้หรอก
หก เจ็ด
อ๋อถ้าพี่ใส่เสื้อเปื้อนเลือดเวลาติดเชื้อจะเป็นนี่เหรอไอ้ที่กูไปเอาเสื้อจากคน
แปด เฮ้ย เอ้าเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย
มาใส่ไหน
พี่
ไม่เห็นได้อะไรเลย
ไอ้นายถอดมาแล้วนายวิ่งมาหน่อย
วิ่งไม่ได้
มึงเอาเบียร์ลงเดี๋ยวนี้มึงเอาเบียร์ออกมึงไม่ต้องถือเบียร์แล้ว
ฟิตเนส สามหก
อุ๊ยบรา
เอาไงนะมันจะมีอาคาร
เฮ้ย
ฉันได้เกาะ
ม่วงใหญ่ๆอยู่ในเกมในแมปเฮ้ยทากูสพี่บวง
เฮ้ยทากรูสทำไมทากรูสมาโผล่ What the fuck อยู่ๆมาโผล่ที่เดียวกัน
เฮ้ย ชิปเป่งแล้วโอเค ดีเลยดีเลยอย่างนี้เลยดีเลยพี่นี่ไม่มีอาวุธเลยเหรอ
ทากุสพี่มีอะไรจะให้
อะไรพี่
นี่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  drop
หยิบอะไรหมอนนะพี่
เผื่อง่วง
หยิบไว้หน่อยแล้วกัน
พี่อยากรู้ว่าต่อยได้ป่าวะ เลื่อนรถปะ
มันเหมือนต่อยมันเหมือนต่อยไม่ได้ต่อยเพื่อนไม่ได้ผมก็พี่บอกหิวน้ำปะ
เฮ้ยทำไมมันเปิดน้ำได้อ่ะ
ในส้วม ในส้วมกินน้ำไหมพี่ แต่กินน้ำจากส้วม โอเค
มันก็ต้องกินนะเนาะ
เราอยู่ไหนวะ อุ้ยนี่ผมมาเกิดใหม่เลยเหรอโอ้โหมันไกลจากที่มันไกลกันโคตรโคตรเลยนี่หว่าแต่ละคนน่ะ
เฮ้ยทุบได้นี่หว่า เมื่อกี้พี่ทุบหัวกิ๊บไปอ่ะ
ใช่พี่
กิ๊บกดตัว H ดีว่าเลือดมันเต็มอยู่เปล่า
ผีเต็มหน้าบ้านมันเลยว่ะ
ไม่เต็มเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันทุบกันได้
ไอ้นายกูอยู่กับชาวบอริจินอีกแล้วนาย
<laughs> เดี๋ยวนะกระจกมันแตกแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว
รู้สึกมันจะชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีซอมบี้มาข้างหลังมีซอมบี้มาข้างหลัง
เดี๋ยวผมเข้าไป
บ้านหนูไม่สามารถที่จะอยู่ได้อีก
อ่า
พี่กำลังรอ
ต่อไป
พี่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 ต้องพี่พี่พี่ต้องพี่ต้องนั่นแหละพี่ต้องตีมันอ่ะ
อยู่รอ
ผมมีแต่ซ่อมอ่ะ ผมไม่ตาย มีอะไรปะ
มีบูท
อย่าอย่าอย่าไปเก็บอะไรนะพี่เพราะว่ามันมันติดเชื้อเวลาพี่เป็นแผลแล้วไอ้ผ้าติดเชื้อนี่มันอย่างเหี้ยเลย
ไม่พี่เก็บบูทมาเฉยมันมาอีกสองตัวแล้วมันมาอีกสองตัวแล้ว
พี่ชิบหายแล้ววะ พี่บอกเขามา พี่เข้ามาพี่เข้ามา
ไม่ไม่ไม่พี่พี่อย่าฆ่ามัน
มันมาข้างหลังพี่มันมาข้างหลังอีก
Get down
หนูโดนผีแคมป์พี่เฮียละ
เข้าเข้าเข้าบ้านพี่เข้าบ้านเข้าบ้านปิดประตู
เดี๋ยวนะไอตัวนี้มันมีของเต็มเลยมันมีนาฬิกาด้วย ตอนนี้มันเจ็ดโมงสี่สิบแล้ว เอานาฬิกามาเก็บไว้ มี lighter ด้วย long necklace เดี๋ยวนะ
โอเค โอไลเตอร์
มีผีสองตัว
พี่บอกข้างในมีอาหารเต็มเลยพี่
มีผีสามตัว
พี่หยิบได้เลยนะ พี่พี่ผมไม่มีอาวุธเลยผมหาอาวุธอยู่อะ
วิ่งหนีกัน
หยิบมาหาไปก่อนนั้น
พี่ต้องฆ่ามันให้หมดวะ โอ้ยโดนกัดอ่ะพี่โดนกัด
หายแล้ว เชี่ยผมมีแต่ที่นวดแป้งถือ ถือที่นวดแป้งด้วยมือหลัก โคตรอุบาทเลย
แม่งสามตัวสู้ไปได้
ใช่พี่คือผมไม่มีอาวุธเลย พี่พี่ตายจะตายปะเนี่ย
คือตอนนี้แบบ panic อะ extreme extreme panic
แล้วไปเอาไปล้างไปล้างแผลอะไรอย่างงี้ก่อนก็ได้พี่
คือว่านกดตัว M แล้วมันไม่เห็นว่าตัวเองอยู่ไหนอะ
มันจะเข้ามาในประตูแล้วเลย มันเข้ามาในบ้านแล้วเก็บ
เอาจากการนะ เข้านี้เข้านี้สู้ได้เข้านี้สู้ได้พี่ โอเคมันตายหมดแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ขอดูสภาพก่อน ตอนนี้พี่เลือดไหลอะ
มีไข่โค้งอยู่นะ
ลิปชีต
มีไข่โค้งก่อน
โอเค ดีขึ้น
พี่ติดเชื้อปะ
ไม่ติดนะ ตอนนี้ไม่ร่างกายไม่มีอะไรทั้งสิ้น
โอเค กินกินน้ำก่อนออก
ให้ เดินไปไหนนะบ้านสิ
อยู่พี่กำลังจะเดินออกมา
พี่ผมกินยังพี่ผมพี่ผมกินยังอ่ะ
กินไปหนึ่งในสี่แล้วนึงกำลังกินอยู่
กินกินให้หมดแล้วพี่ผมผมผมมีอยู่ เดี๋ยว เชี่ยจะไปเจอที่ไหนวะ เฮ้ยพี่
ว้าวเชี่ยอะไรเนี่ยตกใจหมด
โอ้ย
อยู่ๆแม่งมาอย่างไหนไม่รู้
เราต้องเดินมาด้านนี้เราเดินมาด้านนี้พี่ ค่อยๆเดินย่องๆมันอาจจะดูช้านะพี่แต่ปลอดภัย หรือเราวิ่งดีวะ
ผมมา
ค่อยๆเดินไปก็ได้
ตอนนี้พี่อยู่กับพี่บวงไอ้ไหน
ยามแต้มลบสองเองวันนี้
ไม่ไม่
ยามขี้ขาดยามซุ่มซ่าม
พี่เราต้องสู้ไปนึงผมขอดูแมปก่อน
ยามขับรถช้ามาก
ไม่ไหวอะพี่เราต้องวิ่งว่ะเราต้องวิ่งว่ะ
เดี๋ยวพี่ป้องกันให้
หรือว่าเราต้องไปหารถดีวะ
ยาม
ไม่ค่อยๆสู้ไปเรื่อย
วิ่งมาเลยแล้วกัน
ยามกระเพาะบาง
เดี๋ยวสู้ยังไงพี่
สองตัว
มามา
ยาม
พี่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 ผมทัน
ยาม
รู้พี่
ยามสลุดตา ยามสิงอมควัน เชี่ยยามสิงอมควัน
พี่ฆ่าไปตายตัวหนึ่งแล้ว
ผมผมเปลี่ยนไข่โคมเป็นอาวุธละ
โอเค
รักธรรมชาติ
เดินทะลุไม่ได้เหรอ
ตัวนี้มีอะไรวะเนี่ย
เชี่ยยามตาแมวอะ
บ็อกเซอร์
เราต้องเข้าทุกบ้านป่ะพี่
อันนี้มีมีนาฬิกาอยู่นะเก็บนาฬิกาไปก็ได้นะ
พี่บอกพี่บอกพี่บอกพี่
โอ้ยโดนไก่อีกแล้วแม่งเลย
ยามเหงาเหี้ยวะ นาย วิเชียน
อีกสองตัวข้างล่างกำลังจะมา
เชี่ยผมมีอาวุธเลยสัตว์เลย
นายวิเชียน
เพื่อนเยอะอีกคนนี้ อยู่หมู่บ้านนี้
เพื่อกูจิ
พี่บง
โอ้ยโดนกัดอีกแล้ว
ตาดี
กัดอะไรนักหนาวะกัดอะไรกูนักหนาอ้าวโดนกัดอีกแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวพี่บอกแล้วพี่บอกแล้วจะเป็นอะไร
วิ่งเข้าบ้านก่อนวิ่งเข้าบ้านก่อนแล้ว
เอามาพี่เราแยกกันเลยพี่
แยกกันแล้วเหรอแยกกันแล้วเหรองั้นพี่วิ่งเข้าบ้านเก่าก่อน
ใครจะอยู่ก็อยู่พี่บอกเป็นอะไร
เสื้อยืดยามรองเท้าผ้าใบสีดำ
ที่นวดแป้ง
เชี่ย
ที่นวดแป้งพังว่าซ่อมที่นวดแป้งโอ้โหต้องทิ้งเลยว่ะ
ทรงยาม อะไรพี่ขนอกแน่นอนสำคัญมาก
มาทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ดัง
ล้างตัวก่อน
มันยิงมันดังโคตร
เนื้อตัวมอมแมมไปหมด
มันเป็นช่วงเวลาสุดท้าย หมดหวังที่จะรอดชีวิต เบียว เบียวยี่